สสารมืดปริศนาแห่งจักรวาลที่มองไม่เห็น สสารมืดคืออะไร มันคือปริศนาที่ยังคงท้าทายความใจของนักวิทยาศาสตร์ในปัจจุบัน สสารมืดไม่ได้หมายถึงสสารที่เราคุ้นเคยกันเช่นดาวเคราะห์ดาวฤกษ์หรือแม้แต่ฝุ่นละอองในอวกาศ แต่เป็นสสารที่ไม่เปล่งแสงไม่ดูดกลืนแสง และไม่สะท้อนแสงทำให้เราไม่สามารถมองเห็นมันได้โดยตรง แล้วเรารู้ได้อย่างไรว่ามันมีอยู่จริงคำตอบอยู่ที่แรงโน้มถ่วง สสารมืดมีมวลและแรงโน้มถ่วงที่ส่งผลกระทบต่อวัตถุที่มองเห็นได้ในจักรวาล เช่นการหมุนของดาราจักรหากไม่มีสารมืด ดาราจักรจะหมุนเร็วจนเกินไปและแตกสลายออกไป แรงโน้มถ่วงจากสสารมืดช่วยยึดดาราจักรไว้ด้วยกันทำให้มันสามารถคงรูปอยู่ได้ การค้นพบสสารมืดได้เปลี่ยนแปลงความเข้าใจของเราเกี่ยวกับจักรวาลอย่างสิ้นเชิง เพราะมันบ่งชี้ว่าสสารที่เรามองเห็นได้นั้นเป็นเพียงส่วนน้อยเท่านั้นของจักรวาลทั้งหมด นักวิทยาศาสตร์ใช้หลักฐานทางอ้อมหลายอย่างเพื่อศึกษาคุณสมบัติของสสารมืด นอกจากการหมุนของดาราจักรแล้ว พวกเขายังศึกษาการเลนความโน้มถ่วง ซึ่งเป็นการบิดเบือนแสงจากวัตถุที่อยู่ไกลออกไปเนื่องจากแรงโน้มถ่วงของวัตถุขนาดใหญ่ที่อยู่ระหว่างทาง หากมีสสารมืดอยู่ระหว่างทาง แสงจะถูกบิดเบือนมากขึ้นกว่าที่คาดการไว้ การศึกษานี้ช่วยให้นักวิทยาศาสตร์ สามารถทำแผนที่การกระจายตัวของสสารมืดในจักรวาลได้ นอกจากนี้นักวิทยาศาสตร์ยังศึกษาคลื่นไมโครเวฟพื้นหลังของจักรวาล ซึ่งเป็นแสงที่เหลือจากการระเบิดครั้งใหญ่หรือบิกแบง การศึกษาคลื่นไมโครเวฟพื้นหลังนี้ช่วยให้นักวิทยาศาสตร์สามารถกำหนดปริมาณของสสารมืดในจักรวาลได้ องค์ประกอบของสสารมืดยังคงเป็นปริศนาที่รอการไข นักวิทยาศาสตร์มีทฤษฎีหลายอย่างเกี่ยวกับสิ่งที่สารมืดอาจเป็นไปได้ ทฤษฎีหนึ่งคือสสารมืดประกอบด้วยอนุภาคที่เรียกว่า WIMPs Weakly Interacting Massive Particles ซึ่งเป็นอนุภาคที่มีมวลมากแต่มีปฏิสัมพันธ์กับสสารปกติเพียงเล็กน้อยเท่านั้น อีกทฤษฎีหนึ่งคือสารมืดประกอบด้วยอนุภาคที่เรียกว่า Axions ซึ่งเป็นอนุภาคที่มีมวลน้อยมาก และมีปฏิสัมพันธ์กับสสารปกติน้อยมากเช่นกัน นอกจากนี้ยังมีทฤษฎีที่เสนอว่าสารมืดอาจประกอบด้วยหลุมดำขนาดเล็ก หรือวัตถุอื่น ๆ ที่เรายังไม่รู้จัก การค้นหาอนุภาคสสารมืดเป็นหนึ่งในความท้าทายที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในวงการฟิสิกส์อนุภาค นักวิทยาศาสตร์กำลังทำการทดลองต่าง ๆ เพื่อตรวจจับอนุภาคสสารมืดโดยตรง การศึกษาเกี่ยวกับสสารมืดมีความสำคัญอย่างยิ่งต่อความเข้าใจของเราเกี่ยวกับจักรวาล สสารมืดมีบทบาทสำคัญในการก่อตัวโครงสร้างขนาดใหญ่ในจักรวาล เช่น ดาราจักรและกระจุกดาราจักร แรงโน้มถ่วงจากสสารมืดช่วยดึงดูดสสารปกติเข้ามารวมตัวกัน ทำให้เกิดเป็นโครงสร้างที่ซับซ้อนที่เราเห็นในปัจจุบัน หากไม่มีสสารมืดจักรวาลจะมีลักษณะที่แตกต่างออกไปอย่างสิ้นเชิง ดาราจักรอาจไม่ก่อตัวขึ้น หรืออาจมีขนาดเล็กกว่าที่เป็นอยู่มาก การศึกษาเกี่ยวกับสสารมืดช่วยให้เราเข้าใจวิวัฒนาการของจักรวาล และความเป็นมาของโครงสร้างที่เราเห็นในปัจจุบัน นอกจากนี้การค้นพบอนุภาคสสารมืดอาจนำไปสู่การค้นพบฟิสิกส์ใหม่ ๆ ที่อยู่นอกเหนือจากความเข้าใจของเราในปัจจุบัน การค้นพบสสารมืดเป็นหนึ่งในการปฏิวัติเข้าใจของเราเกี่ยวกับจักรวาลที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในศตวรรษที่ 20 ก่อนการค้นพบสสารมืด นักวิทยาศาสตร์เชื่อว่าสสารที่เรามองเห็นได้นั้น เป็นองค์ประกอบหลักของจักรวาลทั้งหมด แต่การค้นพบสสารมืดได้เปลี่ยนแปลงมุมมองนี้ไปอย่างสิ้นเชิง มันบ่งชี้ว่าสารที่เรามองเห็นได้นั้นเป็นเพียงส่วนน้อยเท่านั้นของจักรวาลทั้งหมด สสารมืดประกอบขึ้นเป็นส่วนใหญ่ของมวลในจักรวาล และมีบทบาทสำคัญในการก่อตัวและวิวัฒนาการของจักรวาล การค้นพบสสารมืดได้เปิดประตูสู่การสำรวจฟิสิกส์ใหม่ๆ และความเข้าใจที่ลึกซึ้งยิ่งขึ้นเกี่ยวกับธรรมชาติของจักรวาล ถึงแม้ว่าเราจะยังไม่รู้ว่าสสารมืดคืออะไร แต่เราก็รู้ว่ามันมีอยู่จริง และมันมีบทบาทสำคัญในการกำหนดลักษณะของจักรวาล การศึกษาเกี่ยวกับสสารมืดเป็นหนึ่งในความท้าทายที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในวงการวิทยาศาสตร์ในปัจจุบัน นักวิทยาศาสตร์จากทั่วโลกกำลังทำงานร่วมกันเพื่อไขปริศนาลึกลับนี้ พวกเขากำลังทำการทดลองต่างๆ เพื่อตรวจจับอนุภาคสสารมืดโดยตรง และกำลังพัฒนาทฤษฎีใหม่ๆ เพื่ออธิบายคุณสมบัติของสสารมืด ความก้าวหน้าในการศึกษาเกี่ยวกับสสารมืดอาจนำไปสู่การค้นฟิสิกส์ใหม่ๆ และความเข้าใจที่ลึกซึ้งยิ่งขึ้นเกี่ยวกับธรรมชาติของจักรวาล จินตนาการถึงจักรวาลที่ไม่มีสสารมืดจะเกิดอะไรขึ้น ดาราจักรอาจไม่ก่อตัวขึ้น หรืออาจมีขนาดเล็กกว่าที่เป็นอยู่มาก แรงโน้มถ่วงจากสสารปกติเพียงอย่างเดียวอาจไม่เพียงพอที่จะดึงดูดสสารเข้ามารวมตัวกันได้ โครงสร้างขนาดใหญ่ในจักรวาลเช่นกระจุกดาราจักรอาจไม่ก่อตัวขึ้นเช่นกัน จักรวาลอาจมีลักษณะที่เรียบง่ายกว่าที่เป็นอยู่มาก สสารมืดมีบทบาทสำคัญในการก่อตัวของโครงสร้างที่ซับซ้อนที่เราเห็นในปัจจุบัน มันเป็นเหมือนโครงกระดูกที่มองไม่เห็นที่รองรับดาราจักรและโครงสร้างอื่นๆ ในจักรวาล การค้นหาสสารมืดไม่ใช่เรื่องง่าย เพราะมันไม่ทำปฏิกิริยากับแสงหรือสสารปกติเท่าใดนัก นักวิทยาศาสตร์จึงต้องใช้เทคนิคพิเศษในการตรวจจับมัน หนึ่งในเทคนิคที่ใช้กันมากที่สุดคือการตรวจจับโดยอ้อม ซึ่งเป็นการค้นหาอนุภาคที่เกิดจากการทำลายล้างตัวเองของสสารมืด หากสสารมืดประกอบด้วยอนุภาคที่สามารถทำลายล้างตัวเองได้ อนุภาคเหล่านั้นจะปล่อยรังสีแกมมาหรืออนุภาคอื่นๆ ออกมา ซึ่งนักวิทยาศาสตร์สามารถตรวจจับได้ อีกเทคนิคหนึ่งคือการตรวจจับโดยตรง ซึ่งเป็นการพยายามตรวจจับอนุภาคสสารมืดที่ชนกับตอมในเครื่องตรวจจับ การศึกษาเกี่ยวกับสสารมืดเป็นศาสตร์ที่ยังคงมีการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง นักวิทยาศาสตร์กำลังค้นพบข้อมูลใหม่ๆ เกี่ยวกับสสารมืดอยู่เสมอ การค้นพบสสารมืดได้เปิดประตูสู่ความเข้าใจใหม่ๆ เกี่ยวกับจักรวาล และยังคงเป็นหนึ่งในความท้าทายที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในวงการวิทยาศาสตร์ การไขปริศนาสารมืดอาจนำไปสู่การค้นพบฟิสิกส์ใหม่ๆ และความเข้าใจที่ลึกซึ้งยิ่งขึ้นเกี่ยวกับธรรมชาติของจักรวาล สสารมืดไม่ใช่เรื่องที่เข้าใจง่าย แต่ก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจอย่างยิ่ง มันแสดงให้เห็นว่าจักรวาลมีความลึกลับซับซ้อนมากกว่าที่เราเคยคิด สสารที่เรามองเห็นได้นั้นเป็นเพียงส่วนน้อยเท่านั้นของจักรวาลทั้งหมด สสารมืดและพลังงานมืดซึ่งเป็นอีกหนึ่งปริศนาที่ยิ่งใหญ่ของจักรวาล ประกอบขึ้นเป็นส่วนใหญ่ของจักรวาล การทำความเข้าใจสสารมืดและพลังงานมืดเป็นสิ่งสำคัญอย่างยิ่งต่อความเข้าใจของเราเกี่ยวกับจักรวาล การศึกษาเกี่ยวกับสสารมืดเป็นตัวอย่างที่แสดงให้เห็นถึงความสำคัญของการสำรวจ และความอยากรู้อยากเห็นทางวิทยาศาสตร์ นักวิทยาศาสตร์ไม่ได้หยุดนิ่งอยู่กับสิ่งที่เราคิดว่าเรารู้ แต่พวกเขากำลังผลักดันขอบเขตความรู้ของเราอยู่เสมอ การค้นพบสสารมืดเป็นผลมาจากการสังเกตและตั้งคำถามเกี่ยวกับสิ่งที่เราเห็น การสำรวจและความอยากรู้อยากเห็นเป็นแรงผลักดันที่สำคัญในการค้นพบทางวิทยาศาสตร์ ดังนั้นสสารมืดคืออะไร มันคือองค์ประกอบลึกลับที่ประกอบขึ้นเป็นส่วนใหญ่ของมวลในจักรวาล แต่เราไม่สามารถมองเห็นหรือตรวจจับได้โดยตรง นักวิทยาศาสตร์ใช้หลักฐานทางอ้อมเช่น แรงโน้มถ่วงที่มันกระทำต่อวัตถุที่มองเห็นได้ เพื่อศึกษาคุณสมบัติของสสารมืด องค์ประกอบของสสารมืดยังคงเป็นปริศนาที่รอการไข การค้นพบสสารมืดได้เปลี่ยนแปลงเข้าใจของเราเกี่ยวกับจักรวาลอย่างสิ้นเชิง และยังคงเป็นหนึ่งในความท้าทายที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในวงการฟิสิกส์ดาราศาสตร์ มาร่วมกันไขปริศนาสสารมืดและสำรวจความรู้ที่น่าทึ่งกับจักรวาลของเราต่อไป การศึกษาเกี่ยวกับสสารมืดเป็นเรื่องที่น่าตื่นเต้น และมีความสำคัญอย่างยิ่งต่อความเข้าใจของเราเกี่ยวกับจักรวาล เราอาจไม่รู้คำตอบทั้งหมดในวันนี้ แต่เรากำลังก้าวไปข้างหน้าทีละน้อย และในที่สุดเราอาจจะสามารถไขปริศนาลึกลับนี้ได้ การเดินทางเพื่อค้นหาสสารมืดเป็นเรื่องที่น่าตื่นเต้นและคุ้มค่า